นี่คือช็อตเด็ดที่เทพของไทยเหนือกว่าตำนานแชมป์โลกของบาร์ซ่าซะอีกนะฮะ จัดไป ฝีเท้าพอๆกันแต่ทำไมค่าเหนื่อยมันต่างกันหลายสิบจนถึงร้อยเท่า คนหนึ่ง10กว่าล้านอีกคนหนึ่งเป็นพันกว่าล้าน และวันนี้พี่น้องชาวไทยจงดีใจครับ มีช็อตเด็ดหนึ่งที่นักเตะของไทยสามารถจัดไปได้ใจยิ่งกว่าตำนานแชมป์โลกของบาร์ซ่าแชมป์ จัดไป เจชนาหนึ่งในกลางรุกที่ successful ที่สุดคนหนึ่งของไทยนักเตะที่สร้างสถิติการย้ายทีมด้วยค่าตัวสูงสุดของเจลีกจากนกฮอกไปโลมาคาวาด้วยค่าตัวมากกว่า100 ล้านบาท กับกองกลางจากสเปนที่คว้าทั้งแชมป์โลกและก็สร้างตำนานกับบาร์เซโลนาอิเนียสตา ซึ่งเป็นนักเตะที่ได้ค่าจ้างมากที่สุดตลอดกาลของเจลีกหลักพันล้าน แต่ที่น่าสนใจก็คือเขาได้ค่าเหนื่อยมากกว่าเทพแห่งไทยหลายสิบถึงร้อยเท่าเราแค่หลัก10กว่าล้านเขาหลักพันล้านเขาดีกว่าเราขนาดนั้นเหรอตัวเลข never lies นี่ครับอิเนียสตาเนี่ยอยู่กับทางด้านโกเบ 6 ฤดูกาลนะครับส่วนเจชนาอยู่กับซัปโปโร 5 seasons จำนวนเกมก็ใกล้เคียงกันเขาเล่นมากกว่าเรา 11 นัดยิงมากกว่าเรา 11 goals แต่อยากให้ดูนี่ครับ goal per game ครับหรือว่าค่าเฉลี่ยนะฮะก็ไม่ต่างกันเยอะนะฮะถ้าเอาตัวเลขประตูหารด้วยเกมเขา 0.19 goal ต่อเกมของเรา 0.12 แต่ดู assist ครับใกล้เคียงนะฮะเราเล่นน้อยกว่าถึง 1 ฤดูกาลแต่ว่าอิเนียสตาเนี่ย 25 assist ของเรา 22 นะฮะดังนั้นหมายความว่าค่าเฉลี่ยเนี่ยพอๆกันเลยครับที่ 0.18 อ่ะ18 นี่เลขของเจชนาเลยนะฮะก็คือ ใน 1 เกมเนี่ย จะสร้างโอกาสให้เพื่อนยิงประตู 0.18 ครั้งเท่ากันเป๊ะเลย แล้วก็ทั้งคู่เนี่ยถูกเลือกให้เป็น best 11 หรือว่า 11 นักเตะยอดเยี่ยมแห่งฤดูกาลของเจลีกเจชนา 1 ครั้งอิเนียสตา2 ครั้ง แต่ค่าเหนื่อยเนี่ยมันต่างกันเหลือเกิน 8 หลักกับ 10 หลัก ซึ่งแชมป์เคยพูดเรื่องนี้อย่างละเอียดตั้งแต่ปีก่อนที่ช่องแชมป์จัดไป ตอนเจชนารับเงินเดือนแค่ 2 ล้าน เพราะเป็นคนไทยนะฮะขึ้นไปข้างบนขวาบนมีลิงก์หรือว่าตอนจบเดี๋ยวขึ้นให้ซึ่งทั้งคู่เนี่ยอยู่ที่ญี่ปุ่นพอๆกันประมาณ 5 ปี แต่ดูให้ดีครับ ความพยายามบวกสามารถในการปรับตัวและภาษาเนี่ยอิเนียสตาในวันอำลาทีมพูดญี่ปุ่น 2 คำ
こんばんは、皆さん。
ก็คือคอมบังวามินาซันก็คือ สวัสดียามเย็นทุกคน หลังจากนั้นก็พูดเป็น Spanish ให้คนแปลครับ 2 คำฮะอยู่มา 5 ปีพูด 2 คำ แต่ดูเจชนาครับ ที่อยู่ญี่ปุ่นเวลาพอๆกับอิเนียสตา ทักทายขอบคุณเพื่อนร่วมทีม และ สามารถฝากนักเตะไทยที่กำลังจะเข้ามาใหม่ได้อย่างน่าประทับใจได้เสียงปรบมือ
皆さん、本当に皆さんありがとうございます。ชนะめっちゃ嬉しい。本当ありがとうございます。最後にスーパーショーはよろしくお願いします。ナムラありがとう。
โอ้โห นี่คือช็อตเด็ดที่เทพของไทยเหนือกว่าตำนานแชมป์โลกของบาร์ซ่าซะอีกนะฮะ แล้วนำมาสู่คำถามสำคัญ ตัวเลขสถิติของเราเก่งพอๆกับเขาเลย เราให้ใจใฝ่รู้เข้าถึงภาษามากกว่าเขา แต่ทำไมค่าตอบแทนมันฟ้ากับใต้น้ำ ต้องทำยังไงถึงไม่โดนกดค่าตัว แล้วสามารถทำเงินให้ใกล้เคียงหรือมากกว่าสตาร์ European แชมป์จัดไป ก็ประเด็นนี้มันก็น่าดีใจแล้วก็น่าเศร้าใจคือมันเกี่ยวกับคำว่าการพัฒนาของประเทศครับ คือสมัยก่อนเนี่ยคนจีนมาไทยหรือฝรั่งมาไทยเขาบอกเขาไม่จำเป็นต้องพูดภาษาไทยได้ แต่คนไทยต่างหากที่จะต้องไปเรียนรู้ภาษาของเขา ฉะนั้นสเปนก็เช่นเดียวกันเขามีประวัติศาสตร์ที่ยาวนาน มีบาร์เซโลนา มีมาดริด แต่ของเราเราเป็นประเทศเล็ก ๆ แล้วเรายังไม่สามารถจะสร้างความภาคภูมิใจให้กับประเทศ ฉะนั้นเราไปที่ไหน เราก็เป็นตัวเล็ก เจเก่งแค่ไหน ภาพกับมาดของนักเตะของเรา ก็ยังทำให้คนเรียกว่าไอ้เจ เจ้าเจ ซึ่งผมคงคิดว่าไม่มีใครไปเรียกไออิเนียสตาเจ้าโรนัลโดหรือไอเมสซี่ ฉะนั้นเรื่องของตรงนี้มาดกับภาพของคน อันนี้สำคัญมาก อันนี้เป็นสิ่งที่ผมได้ไปช่วยกับทางด้านของนักธุรกิจ รวมไปถึงใครที่อยากจะมีภาพแล้วก็มาดที่ดีขึ้น กับ2ไทยต้องช่วยไทยครับ ถ้าเกิดเรายังภูมิใจแต่กับเมืองนอกเนี่ย คุณเนี่ยเห็นไหมคุณเตะเก่งกว่าอิเนียสตาแต่คุณได้ค่าเหนื่อยน้อยกว่าเขา10 เท่า100 เท่า เพราะประเทศคุณคนข้างนอกเขายังไม่ให้ค่าเพราะอะไร เพราะคนไทยชอบมีคำที่ภูมิใจ แต่ผมว่ามันไม่ค่อยน่าภูมิใจคือ เรามีของถูกและดี คำคำนี้ควรจะเปลี่ยนเป็นว่าเราไม่ถูกแต่เราคุ้มค่า เพราะพอวันนี้ทุกคนบอก Thailand good and cheap good and cheap อาหารก็ถูกและดี นักฟุตบอลก็ถูกและดี ฉะนั้นถ้าคุณไปอิตาลีคุณไปสเปนไม่มีหรอกครับคำว่าถูกและดี มีแต่คำว่าดีแล้วโคตรละแพง ฉะนั้นเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญนะครับว่า เราพูดภาษาญี่ปุ่นได้ดีกว่า เราเข้ากับเพื่อนร่วมทีมได้มากกว่า ผลงานเราก็ใกล้เคียง แต่ทำไมรายได้มันต่างกันฟ้ากับใต้น้ำอันนี้คือประเด็นที่เราต้องช่วยกันง่ายๆครับผู้นำทางความคิดต้องให้ค่าความเป็นไทยต้องมีงบให้กับคนไทยที่คิดใหญ่ฝันไกลนักกีฬาและตัวแทนของประเทศเองก็ต้องเปิดหัวใจว่านอกจากเราเก่งในสิ่งที่เราทำแล้วภาพและมาดของเรานอกสนามก็ต้องให้คนมาให้ค่าไม่ใช่มาตบกระบาลเล่นไม่ให้มาเรียกเป็นไอ้ไม่ให้มาเรียกเป็นเจ้าอันนี้จะต้องทำร่วมกันมิฉะนั้นแล้ว สมัยก่อนเกาหลีไม่มีใครสนใจวันนี้การพูดเกาหลีได้กำลังจะเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่คนคิดว่าคูลถูกไหมคุณวิว ฉะนั้น เรื่องเหล่านี้แหละครับเป็นเรื่องที่สะท้อนว่า แอบเสียใจเหมือนกันเก่งพอๆกันพูดญี่ปุ่นได้ดีกว่าคนรักมากกว่าแต่ค่าเหนื่อยได้ต่ำกว่ามากๆอันนี้คือเรื่องที่ต้องคิดและก็ทำหากใครอยากพัฒนาติดต่อมาได้เรานี่เคยไปแล้วในระดับโลกแล้วมันมีหลายสิ่งหลายอย่างที่เป็นเส้นผมบังภูเขาขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับฝาก subscribe ช่องแชมป์จัดไปด้วยแล้ววัน จันทร์นี้ 18:30 น. 6:30 ตอนเย็นช็อตเด็ดพรีเมียร์ลีกจัดไปหากคุณอยากจะให้แชมป์จัดไป เรื่องอะไรก็สามารถ เม้นมาได้คุณวิวคุณเป็นนักกีฬาทีมชาติคุณเห็นยังไงเจเก่งบอกว่าอีเนสตาพูดญี่ปุ่นได้ดีกว่าทำไมค่าเหนื่อยน้อยกว่าเป็น10เป็นร้อยเท่า ขำ
น่าจะเป็นเพราะ เอเชียด้วยมั้งคะ
ถูกต้องเป็นเอเชียด้วยซนฮึงมินเก่งขนาดนี้ถ้าเกิดซนฮึงมินเป็นคนบราซิลซนเป็นอาร์เจนมันคือเรื่องของภาพแล้วก็มาดซึ่งภาพกับมาดเขาได้มาวันนี้ซนฮึงมินก็กลายเป็นนักเตะที่ได้ค่าเหนื่อยสูงที่สุดของสเปอร์แล้วถ้าไทยอยากจะไปต้องแชมป์จัดไป